พระไตรปิฎกเล่มที่เก้า พระสุตตันตปิฎกเล่มที่หนึ่ง ทีฆนิกาย สีลขันธวรรค ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น สอง สามัญญผลสูตร เรื่อง พระเจ้าอชาตศัตรู เก้าสิบเอ็ด ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับณสวนอัมพวัน ของหมอชีวกโกมารภัจ ใกล้พระนครราชคฤห์ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป วันนั้น เป็นวันอุโบสถสิบห้าค่ำ เป็นวันครบสี่เดือน ฤดูดอกโกมุทบาน ในราตรีเพ็ญพระจันทร์เต็มดวง พระเจ้าแผ่นดินมคธ พระนามว่า อชาตศัตรูเวเทหิบุตร แวดล้อมด้วยราชอำมาตย์ ประทับนั่งณพระมหาปราสาทชั้นบน ขณะนั้น ท้าวเธอทรงเปล่งพระอุทานว่า ดูก่อนอำมาตย์ ราตรีมีดวงเดือนแจ่มกระจ่าง น่ารื่นรมหนอ ราตรีมีดวงเดือนแจ่มกระจ่าง ช่างงามจริงหนอ ราตรีมีดวงเดือนแจ่มกระจ่าง น่าชมจริงหนอ ราตรีมีดวงเดือนแจ่มกระจ่าง น่าเบิกบานจริงหนอ ราตรีมีดวงเดือนแจ่มกระจ่าง เข้าลักษณะจริงหนอ วันนี้ เราควรจะเข้าไปหาสมณะ หรือพราหมณ์ผู้ใดดีหนอ ซึ่งจิตของเรา ผู้เข้าไปหาพึงเลื่อมใสได้ ครั้นท้าวเธอดำรัสอย่างนี้แล้ว อำมาตย์ผู้หนึ่งจึงกราบทูลว่า ขอเดชะ ท่านปูรณกัสสปะ ปรากฏว่าเป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะ เป็นคณาจารย์มีชื่อเสียง มีเกียรติยศ เป็นเจ้าลัทธิ ชนส่วนมากยกย่องว่าดี เป็นคนเก่าแก่ บวชมานาน มีอายุล่วงกาล ผ่านวัยมาโดยลำดับ เชิญพระองค์เสด็จเข้าไปหา ท่านปุรณะ กัสสปะนั้นเถิด เห็นด้วยเกล้า ว่า เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปหาท่านปุรณะกัสสปะ พระหฤทัยพึงเลื่อมใส เมื่ออำมาตย์ผู้นั้น กราบทูลอย่างนี้แล้ว เท้าเธอก็ทรงนิ่งอยู่ อำมาตย์อีกคนหนึ่งจึงกราบทูลว่า ขอเดชะ ท่านอชิตะ เกสกัมพละ ปรากฏว่าเป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะ เป็นคณาจารย์มีชื่อเสียง มีเกียรติยศ เป็นเจ้าลัทธิ ชนส่วนมากยกย่องว่าดี เป็นคนเก่าแก่ บวชมานาน มีอายุล่วงกาล ผ่านวัยมาโดยลำดับ เชิญพระองค์ เสด็จเข้าไปหา ท่านอชิตะ เกสกัมพละนั้นเถิด เห็นด้วยเกล้า ว่า เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปหา ท่านอชิตะ เกสกัมพละ พระหฤทัยพึงเลื่อมใส เมื่ออำมาตย์ผู้นั้นกราบทูลอย่างนี้แล้ว เท้าเธอก็ทรงนิ่งอยู่ อำมาตย์อีกคนหนึ่งจึงกราบทูลว่า ขอเดชะ ท่านปกุทะ กัจจายนะ ปรากฏว่าเป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะ เป็นคณาจารย์มีชื่อเสียง มีเกียรติยศ เป็นเจ้าลัทธิ ชนส่วนมากยกย่องว่าดี เป็นคนเก่าแก่ บวชมานาน มีอายุล่วงกาล ผ่านวัยมาโดยลำดับ เชิญพระองค์ เสด็จเข้าไปหา ท่านปกุทะ กัจจายนะนั้นเถิด เห็นด้วยเกล้า ว่า เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปหา ท่านปกุทะกัจจายนะ พระหฤทัยพึงเลื่อมใส เมื่ออำมาตย์ผู้นั้นกราบทูลอย่างนี้แล้ว เท้าเธอก็ทรงนิ่งอยู่ อำมาตย์อีกคนหนึ่ง จึงกราบทูลว่า ขอเดชะ ท่านสนชัยเวลัฏฐบุตร ปรากฏว่า เป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะ เป็นคณาจารย์มีชื่อเสียง มีเกียรติยศ เป็นเจ้าลัทธิ ชนส่วนมากยกย่องว่าดี เป็นคนเก่าแก่ บวชมานาน มีอายุล่วงกาล ผ่านวัยมาโดยลำดับ เชิญพระองค์ เสด็จเข้าไปหาท่านสนชัยเวลัฏฐบุตรนั้นเถิด เห็นด้วยเกล้า ว่า เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปหา ท่านสนชัยเวลัฏฐบุตร พระหฤทัยพึงเลื่อมใส เมื่ออำมาตย์ผู้นั้นกราบทูลอย่างนี้แล้ว เท้าเธอ ก็ทรงนิ่งอยู่ อำมาตย์อีกคนหนึ่ง จึงกราบทูลว่า ขอเดชะ ท่านนิครน นาฏบุตร ปรากฏว่าเป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะ เป็นคณาจารย์มีชื่อเสียง มีเกียรติยศ เป็นเจ้าลัทธิ ชนส่วนมากยกย่องว่าดี เป็นคนเก่าแก่ บวชมานาน มีอายุล่วงกาล ผ่านวัยมาโดยลำดับ เชิญพระองค์ เสด็จเข้าไปหา ท่านนิครนนาฏบุตรนั้นเถิด เห็นด้วยเกล้า ว่า เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปหา ท่านนิครนนาฏบุตร พระหฤทัยพึงเลื่อมใส เมื่ออำมาตย์ผู้นั้นกราบทูลอย่างนี้แล้ว เท้าเธอก็ทรงนิ่งอยู่ กถาปารภพระพุทธคุณ เก้าสิบสอง สมัยนั้น หมอชีวกโกมารภัจ นั่งนิ่งอยู่ในที่ไม่ไกลพระเจ้าแผ่นดินมคธ พระนามว่า อาชาติศัตรู เวเทหิบุตร เท้าเธอจึงมีพระราชดำรัส กับหมอชีวกโกมารภัจว่า ชีวกผู้สหาย เธอทำไมจึงนิ่งเสียเล่า หมอชีวกโกมารภัจ กราบทูลว่า ขอเดชะ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ณสวนอัมพวัน ของข้าพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป พระกิตติศัพท์อันงาม ของพระองค์ ขจรไปแล้วอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้ว ทรงรู้แจ้งโลก เป็นสารถี ฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกพระธรรมดังนี้ เชิญพระองค์ เสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเถิด เห็นด้วยเกล้า ว่า เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปเฝ้า พระผู้มีพระภาค พระหฤทัยพึงเลื่อมใส ท้าวเธอจึงมีพระราชดำรัสว่า ชีวกผู้สหาย ถ้าอย่างนั้น ท่านจงสั่งให้เตรียมหัตถียานไว้ หมอชีวกโกมารภัจ รับสนองพระราชโองการแล้ว สั่งให้เตรียมช้างพังประมาณห้าร้อยเชือก และช้างพระที่นั่ง เสร็จแล้วจึงกราบทูลว่า ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าสั่งให้เตรียมหัตถียานพร้อมแล้ว เชิญใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เสด็จได้พระเจ้าข้า ลำดับนั้น ท้าวเธอโปรดให้พวกสตรีขึ้นช้างพัง ห้าร้อยเชือก เชือกละนาง แล้วจึงทรงช้างพระที่นั่ง มีผู้ถือคบเพลิง เสด็จออกจากพระนครราชคฤห์ ด้วยพระราชานุภาพอย่างยิ่งใหญ่ เสด็จไปสวนอัมพวันของหมอชีวก โกมารภัจ พอใกล้จะถึง ท้าวเธอเกิดทรงหวาดหวั่นครั่นคราม และทรงมีความสยดสยองขึ้น ครั้นท้าวเธอทรงกลัว ทรงหวาดหวั่น มีพระโลมชาติชูชันแล้ว จึงตรัสกับหมอชีวกโกมารภัจว่า ชีวกผู้สหาย ท่านไม่ได้ลวงเราหรือ ชีวกผู้สหาย ท่านไม่ได้หลอกเราหรือ ชีวกผู้สหาย ท่านไม่ได้ล่อเรามาให้ศัตรูหรือ เหตุไฉนเล่า ภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ตั้ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป จึงไม่มีเสียงจาม เสียงกระแอม เสียงพึมพำเลย หมอชีวกโกมารภัจ กราบทูลว่า ขอพระองค์อย่าได้ทรงหวาดหวั่น เกรงกลัวเลยพระเจ้าข้า ข้าพระพุทธเจ้า ไม่ได้ลวงพระองค์ ไม่ได้หลอกพระองค์ ไม่ได้ล่อพระองค์มาให้ศัตรูเลย พระเจ้าข้า ขอเดชะ เชิญพระองค์เสด็จเข้าไปเถิด นั่นประทีปที่โรงกลมยังตามอยู่ ลำดับนั้น ท้าวเธอเสด็จพระราชดำเนิน โดยกระบวนช้างพระที่นั่ง ไปจนสุดทาง เสด็จลงทรงพระดำเนินเข้าประตูโรงกลม แล้วจึงรับสั่งกับหมอชีวก โกมารภัจว่า ชีวกผู้สหาย ไหนพระผู้มีพระภาค หมอชีวกโกมารภัจกราบทูลว่า ขอเดชะ นั่นพระผู้มีพระภาค ประทับนั่งพิงเสากลาง ผินพระพักตร์ไปทางทิศบูรพา ภิกษุสงฆ์แวดล้อมอยู่ ลำดับนั้น ท้าวเธอเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ประทับยืนณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้ว ทรงชำเลืองเห็นภิกษุสงฆ์ นิ่งสงบเหมือนห้วงน้ำใส ทรงเปล่งพระอุทานว่า ขอให้อุทยภัทรกุมาร ของเราจงมีความสงบ อย่างภิกษุสงฆ์เดี๋ยวนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนมหาบพิตร พระองค์เสด็จมาทั้งความรัก แล้วเท้าเธอทูลรับว่า พระเจ้าข้า อุทยภัทรกุมารเป็นที่รักของหม่อมฉัน ขอให้อุทยภัทรกุมารของหม่อมฉัน จงมีความสงบ อย่างภิกษุสงฆ์เดี๋ยวนี้เถิด เก้าสิบสาม ลำดับนั้น ท้าวเธอทรงอภิวาทพระผู้มีพระภาค แล้วทรงประนมอัญชลีแก่ภิกษุสงฆ์ ประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้ว ได้ตรัสพระดำรัสนี้ กับพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันจะขอทูลถามปัญหาบางเรื่อง สักเล็กน้อย ถ้าพระองค์จะประทาน พระวโรกาส พยากรณ์ปัญหาแก่หม่อมฉัน พระผู้มีพระภาค ตรัสว่า เชิญถามเถิด มหาบพิตร ถ้าทรงพระประสงค์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ศิลปศาสตร์เป็นอันมากเหล่านี้ คือ พลช้าง พลม้า พลรถ พลธนู พนักงานเชิญธง พนักงานจัดกระบวนทัพ พนักงานจัดส่งเสบียง พวกอุคราชบุตร พลอาสา ขุนพล พลกล้า พลสวมเกราะหนัง พวกบุตรทาส ช่างทำขนม ช่างกันระบก พนักงานเครื่องสงฆ์ พวกพ่อครัว ช่างดอกไม้ ช่างย้อม ช่างหูก ช่างจักสาน ช่างหม้อ นักคำนวณ พวกนับคะแนน ในวงเล็บนักการบัญชี หรือศิลปศาสตร์เป็นอันมาก แม้อย่างอื่นใด ที่มีคติเหมือนอย่างนี้ คนเหล่านั้น ย่อมอาศัยผลแห่งศิลปศาสตร์ ที่เห็นประจักษ์เลี้ยงชีพในปัจจุบัน ด้วยผลแห่งศิลปศาสตร์นั้น เขาย่อมบำรุงตน มารดาบิดา บุตรภริยา มิตรอำมาตย์ ให้เป็นสุขอิ่มหนำสำราญ บำเพ็ญทักษิณาทาน อันมีผลอย่างสูง เป็นไปเพื่อ ให้ได้อารมณ์ดี มีสุขเป็นผล ให้เกิดในสวรรค์ ในสมณพราหมณ์ทั้งหลาย ฉันใด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์อาจบัญญัติสามัญญผล ที่เห็นประจักษ์ในปัจจุบัน เหมือนอย่างนั้นได้บ้างหรือไม่ พระผู้มีพระภาค ตรัสว่า มหาบพิตร ทรงจำได้หรือไม่ว่า ปัญหาข้อนี้ มหาบพิตร ได้ตรัสถามสมณพราหมณ์พวกอื่นแล้ว พระเจ้าอชาตศัตรู ทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ จำได้อยู่ ปัญหาข้อนี้ หม่อมฉันได้ถามสมณพราหมณ์พวกอื่นแล้ว พระผู้มีพระภาค ตรัสว่า ดูก่อนมหาบพิตร สมณพราหมณ์เหล่านั้น พยากรณ์อย่างไร ถ้ามหาบพิตรไม่หนักพระทัย ก็ตรัสเถิด พระเจ้าอชาตศัตรูทูลว่า ณที่ที่พระผู้มีพระภาค หรือท่านผู้เปรียบดังพระผู้มีพระภาค ประทับนั่งอยู่ หม่อมฉันไม่หนักใจพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาค ตรัสว่า ถ้าอย่างนั้น มหาบพิตร ตรัสเถิด